น้องต้มไก่เสือเบอร์มอนพุ่นนะอู้อย่างคักเลย
ต้มส้มไก่ใส่ใบม่อน เอาเหลือกเอาไส้ปีใหม่ก่อนจ้ะไก่บ้านตัวใหญ่ๆสูตรแม่ปางก็จะขัวก่อน
เลิกวิ่งวิ่ง
มันจะหอมบ่คาววันนี้ไส้ขอให้พ่อตำแจ่วบักกอกสู่กินจ้ะพี่น้องฤดูกาลนี้ต้องแจ่วบักกอกค่ะ หอมคือต้มไก่แล้วบัดนี้
กำลังจะเปื่อยแล้วล่ะครับพี่น้อง
หอมห่วยๆครับผมโอ้ยหอมใบม่อนครับ
อ่าเด้อพี่น้องไอ้บ้านต้มไก่
หอมใบม่อน
พอดีล้นเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องนี่ครับต้มไก่ แซ่บๆครับผมโกโก้โก
แซ่บพี่น้องบ่ แซ่บพี่น้องก็ยกมือเยี่ยม สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวพอปอน
อ้าว
เดี๋ยวเราค่อยชิม
เพิ่นบอกว่าให้เก็บมาบ่ม
แต่มันก็แก่พอบ่มแล้วล่ะพอความนั้น
เห็นเพิ่นคอมเมนต์มา
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ พอน้อยเอาเป็น ศูนย์สนดอกก็เลยไปค้ำเบิ่งมาละมุดนี่มันสุก ลองเบิ่งลูกแซ่บแซ่บเด้อ มะลิกินแล้วติดใจ
นี่
พาให้มะลิกินครึ่งนึงบางอย่าง
นี่เอาพอคือว่าพาไปคนละเครื่องจ้ะ
เอาพอกินแล้ว
อ้าวเอามาสั่น
เอาในมันเอาแค่สนะเอา เนี่ยในก็แทบจะไม่ได้
เออพันไร้มาเลียด
ได้อยู่ในมันพอเอามาสองในแล้วเอาไปปางชิมเบิ่งแซ่บ
จัดไป อืม ไปเอามาบอม
น่า
ยังหลายหน่อยอยู่เด้อ
อร่อยมาก อืม จะทำเมนูอะไรจ๊ะวันนี้
ต้มไก่ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาไก่มา
เอาแม่ไปเอาใบมอนเหรอปะ
มาแล้ว
โอเค
ปักต้มกันนะสำหรับ
นี่ค่ะ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ ต้มส้มไก่ใส่ใบมอน เอาเหลือกเอาไส้ปีใหม่ก่อนจ้ะมาพ่อก็ใส่เสื้อแดง <laughs> แดงเป็ด ใบมอน ใบหม่อนเด้อจ้ะพี่น้องที่เขาไปเลี้ยงมอนเลี้ยงไหมให้ดักแด้กินนะจ้ะ
นี่เด้พี่น้องอาหารแรงมัน
ไก่บ้านตัวใหญ่ๆเป็นตะหยาบบ่ละพอ
เล็กวิ่ง โอ้ยมีเดียวไก่ยังมุม
จัดไป
ที่ไฟสว่าง ล่าทั้งความเปลี่ยนกังบังหอนเป็นพ่อนฝน
อืม เดี๋ยวกินง่ายป่ะน้องมัน
โอ้ยโอ้ย ล่าฝูงคนเทิงค่าย
หน่อยล่ำล่า
ค่ายว่าน้อยไง
นี่ฝีมือเชฟลำปาง เขาแม่แล้วต้มไก่แสบเลยค่ะต้มไก่สูตรโบราณแต่ว่าเราใส่น้ำน้อย ขอเด้อแม่เด้อมื้อนี้
ขอเถอะ
เออ
ขอเถอะ
ขอแบบสดนัวๆอันนี้คันพี่น้องบ่เคยกินมันจะคล้ายๆเฮาสมัยแต่ก่อนต้มไก่ใส่ใบกัญชาจ้ะแต่ว่ามันบ่คอแห้งจ้ะมันจะนัวๆหอมๆเพิ่มอรรถรสอันนี้เฒ่าแม่ก็สับตะไคร้แล้วก็ทุบกระเทียมใส่นำค่ะข่าเดี๋ยวเฒ่าพ่อไปก่นก่อน
เดี๋ยวจะก็
ข้าวไม่ได้เตรียมนะพี่น้อง
แล้วก็ใส่มะขามเปียกใส่พร้อมกันเลยบ่แม่
ใส่เลยแล้วก็คั่ว
โอเคจ้ะแล้วก็
สมปะ
ส้มจ้ะเอาเลยจ้ะ
อืม
มะลิกินด้วยกินได้
ก็จงตับไว้อยังได้มาลิ
เราก็ปรุง
มามาใส่เลยเถอะพอ
มีแล้วมันเป็นมีที่ซับไหมเป็นตอนไว้เธอเลยเราได้ตักเอาไง
อ๋อโอเคกันนั่นล่ะมะลิก็สิให้กินข้าวก็นี่ล่ะ
เอาต้มตับไก่นี่
เขาสิเน้นเกลือได้อพี่น้อง
จ้ะ เน้นทุกอย่าง <laughs> เน้นเกลือเน้นผงชูรส อย่าเน้นหลายเด้อผงชูรสมะลิกินนำจั่งใส่ทีหลัง
น้ำปลาไว้ที่หลัง แน่ ปลาแดกเฮาเด้
แม่ใส่ใบม่อนแม่บ่ต้องใส่ปลาแดก
เออเออ
มันแบบ มันจั่งนัวหอมใบม่อนอย่างเดียวจ้ะ
จังน้ำรวยๆบ่ เอาทำนี้ซะก่อน
น้ำปลาใส่ไหมจ๊ะ
น้ำปลานิดหนึ่งค่ะ
อ่าจะได้หอม
เดี๋ยวขาตามมา
ๆจ้ะ
ทำนี้ก็พอละ
คั่วก่อนพี่น้องคั่วให้มันหอมๆก่อนจ้ะ พี่น้องอาจจะเคยแบบว่าบางคนก็ต้มไก่ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็ถิ้มไก่ลงไปก็ได้จ้ะแต่ว่าคันสูตรแม่ปางก็จะคั่วก่อนมันจะหอมบ่คาวแล้วก็ ไก่มันจะนุ่มเปื่อยเร็วจ้ะพี่น้องมันจะบ่แข็งกระด้าง รวนไปเลย
น้ำมันก็สวย
จ้ะ
แล้วก็ป้อม
เลือกเอาว่าคันอยากกินน้ำขุ่นก็ต้องสูตรนี้คันกินน้ำใสก็ต้องสูตรน้ำเดือดจ้ะ
เพิ่นถามหาแม่เพิ่นว่าแม่หนูไปไหนจ๊ะ
ใส่เลยจ้ะน้อย
ข่าก่อนเด้อพี่น้องข่าแดงยังครับตัวนี้ เอ้าบานนี้
จัดไป หอมคือต้มไก่แล้วบัดนี้
ร่วมฮักไก่ใหญ่ หรือมาพูดได้แล้วบอกขึ้นขึ้นเห็น
นั่นเด้
บอกเอาเสื้อจังน้อยนะตอนโต
มาเซอร์มาเซอร์
โอ้ละโคเซอร์บ่เอามา
เออถ้ามันมีความหอมตอนโคหนึ่งเด้
จัดไป
อืมว่าจะปรุงกับเสื้ออีกเท่านึงแห้งครับ
โอ้คือจวดแท้ยาย
ให้ด่วน
เติมน้ำยังจ๊ะ
เอาหรือยังพ่อน้อย
เอาเลย พ่อน้อยมาเติมน้ำจ้ะ
รดน้ำมา
ใช่สิเป็นผู้ควบคุมเอง <laughs> ใส่ลงไป
อือหือ
นี่
มันต้องขั้นนี้เลยจ้ะ หอมแน่นอนอีกพอ
มันต้องเสื้อเจอนำได้มันมาเสียบ
อืม
ใส่ใจ
เออเจอ
ผู้ไทยว่าเสื้อเจอ
เมิดขวดแล้ว
หมดละพ่อเอ้ยเออเจ้าจะมาเห็ดออดจือไอ้แกะไว้
เออ อ ม อืมตำแจ่วค่ะมื้อนี้ทรายขอให้พ่อตำแจ่วบักกอกสู่กินจ้ะพี่น้องหอมแดงใส่นำไปก่อน
มีทั้งผักชีผักหอมเด้อพี่น้อง
มื้อนี้สิลองกินแบบใส่ผักชีลาวพร้อมจ้ะ
สีลาว
ทรายยังบ่ทันเคยกิน
มันก็เกิดหั้นนะพี่น้อง <laughs> ปิ๊เนี่ยเนาะพอได้กลิ่นหอม
นะใส่ลงไปพอเอ้ย นั่นละ ถ้าจะให้แซ่บนี่ต้องเป็นผักชีต้นน้อยๆที่เราปลูกเองเด้อจ้ะพี่น้องผักชีจีนชีหอมน่ะ คัก
โอ้ย
อืมอันนี้ก็มีดน้อยแล้วตัวนี้เด็ดปับๆอยู่
คือหาดแล้วห่วย
ถ้าลงพอเดี๋ยวตำแล้วมันก็สินี่ดอก
เนาะ เสียบขยื่งเครื่องค้างจังหน่อยแซ่บคือเก่า
<laughs> พริกป่นจ้า
แจ่วโคพี่น้องแจ่วโค เสือลงไป
พอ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 
จังหน่อยนะ
จ้า ขาดบ่ได้ เอ๊ะ <laughs> เจ้าเพิ่นทำเฮียมฮ้อนเฮ็ดหยัง ตาม แดกให้มันเข้ากันบัด มะกอกต้นได้แล้วเถาะพ่อ
นี่มาเกาะอยู่เด้ออันข้างของใส่ไก่เด้อของพี่น้อง
แซ่บเลย โอ้ มีหอยโกบะกอก
มาเกาะอาไก่ตัวนี้
อืม ใส่ลงไปจ้า
มือแรกกัดตัดขอหน่อยอย่างนี้เนาะ จักสองมือเลย
แม่นเสิร์ฟไปเลย อืมเอาละ น้ำปลาขอน้ำปลา
เดี๋ยวมาละวงเสร็จตา
โอ้ต้องตำประกอบก่อน
เออตำมาก่อนก่อน
ใส่นี่พร้อมกันหมดซุอันซุอี
ก็
ปลา ผู้ใดอยากใส่ปลาแดกก็ใส่ได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้ใส่เอาแบบ สูตร original บ่ใส่ปลาแดก
โอนตัวเอาเดียวเลยบาดนี้ เอาเดียวโอนตัวบาด เด่นหมุนโคกหมุนสะยังไงครับ
อืมตาแซ่บ แจ่วบักกอก ฤดูกาลนี้ต้องแจ่วบักกอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้รู้ทันแล้ว กินได้ทุกฤดูกาลเพราะว่าฟรีซบักกอกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวมาเกาะ
ตำแจ่วถ่าต้มไก่สุกจ้ะ อ่ะ
กินอย่าเก็บไว้
อันใดอีกพอ
อันนี้ใบของพ่อเหมือนแม่นีของฝากเป็นจากอำนาจเจริญพี่น้อง
จัดไป เบิ่งเนี่ยแก้วไวน์เพิ่นกะ
<laughs> แทนที่เสียวแก้วแล้วคิว
โดยตาตาน้อยกินน้ำผลไม้ลูกตาน้อยกินน้ำผลไม้
อ่าแต่น้อยถ้ากินแบบนี้เป็นงานบุญมารีบอก
โอ้จ้าจ้าจ้าโอ
มารีไม่ต้องจำมาลูก
้ มันเป็น
<laughs> น้ำองุ่น
น้ำองุ่นลูก
จัดไป
กินได้แต่ผู้ใหญ่เด็กกินไม่ได้นะ
<laughs> เออ
อืม
น้องไม่ได้เป็นผู้
ตัวอย่างที่ไม่ดีลิ
อืม
โอ้ย เขากินไว้เขาไม่ได้เป็นจังซี่ดอกพ่อ เขาต้องค่อยๆจีบแล้วก็ <laughs> ซ้อมธรรมศาสตร์
ใช่เยี่ยมเยี่ยม
พอครับตอนลองซิมันมีรสส้มๆฝาดๆจากหน่อยนึงไหม
อามารีเยี่ยม
ตาน้อยทำเยี่ยม
อามารีทำ
อันนี้สุดยอดพี่น้องสุดยอดพี่น้อง
อ่าสุดยอดพี่น้อง เออ
เห็นไหม
อืม
โอ
ห้อมห่วยๆเลยครับต้มไก่ครับ
ใช่เหมือนนี่บ่ท่าน
จ้า
เดี๋ยวตอนต้องตับเอาตักตับไก่เอาก่อนเดี๋ยว
บ่สิให้มารีได้ใบมอนนำน่ะไหม
บอกโอ้ตีอ้าว
ให้เรานัวน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้
เอ๊ะสนะ อืม เป็นตาแซ่บบ่
คักจ้ะ
ทีลาเบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บบ่
กลืนน้ำลายแล้วพู <laughs> เอาเฮ้ยเยี่ยมตาหวานใส่ตาหวานใส่ป้าป้านานะหน่อยลูกตาหวานจริง
จริ
ยิ้มยิ้มน้อยๆก็ได้ยิ้มน้อยๆ
งๆอ่ะยิ้มหวานด้วยก็ได้ค่ะอ่ะสุดยอดพี่น้อง เอาสีเหลืองกับสีแดงเลย
โอ้ เดี๋ยวใช้มือตาย มันน่ะ
เอาสวยมากไหมใจ
ยิ้มให้พี่น้องคนเด้อเว้นเลยยิ้มน้อยๆก็ได้
สุดยอดพี่น้อง
เว้นแล้วสุดยอดสุดยอด โอ้แต่ใบมอนยังไม่สุกนะ
เอาแต่ตับจ้ะ
อ่านั่นแหละ
ตอนไก่ตอนใดเปื่อยแน่บ่
มันมีสองตับอยู่เด้อ
ห่วยเอามา
เดี๋ยวคือยายปาง อ้าวมันขาดไปตรงไหนแล้วลิ
ค่อยหาที่หลังเอานี่มาก่อน
อืมเอาเอาน้ำเอาน้ำมาซดก่อน
เอาตอนเนื้อบ่เอาเนี่ยเอาเนื้อ
อืม อืม ดีละตำนี้ก็กินบ่หมดแล้วลีนะ อีกจักหน่อยแน่นะโอเคค่ะ
โอเคค่ะไปเลย
เอา
อืมจะแซ่บเลย
ค่ะ
โอ้ย เปิดบางอย่าง
มันมั่งเหนียวแห้งนั่น
เปิดรถว่ะเปิด
ถ้าอยากกินเร็วๆต้องรีบต้องเป่าช่วยกันนะจ๊ะ มันร้อนจ้าไม่เชื่อแม่ใช่ไหมอ่ะลองดู ค่ะพิสูจน์เลยค่ะนั่นแหละ พิสูจน์ความร้อนเลยจ้ะควร
ร้อน
ห่อนก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย
เอากินหอนหอนก่อนของมาก
เบิ้งแม่จ๋าสิเฮ็ดให้ แล้วแม่จ๋าเอาเปิดคลิปเขาให้หนูจำอ่ะอ่ะจะได้คลายความหิวหนูนั่งค่ะหนูนั่งนะคะ หนูนั่งลงก่อนค่ะ ค่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะหรือว่าเก้าอี้มันต่ำเกินไป อืมเอาโจ๊กเขาโจ๊กเขา
ต้องนั่งเก้าอี้ตัวสูงได้แม่
อืม เดี๋ยวเอาเก้าอี้ทางหลังยายมาให้
จำจำน้ำบ่ลูก
เอามาจ้ำน้ำสิลูก เอาของมาจ้ำ
อย่านั่งนะ
<laughs>
อ่ะอาจารย์
อ้าวบ่ทันได้จ้ำอยู่
เอา จำบ่ได้ถูกอยู่มื้อนี้
นี่ไง ฮะ ทานเขาคือ
ค่ะเอาซดน้ำโกะ
ด่างมันอันอยู่บ่ยายซองกัน
เอาซดน้ำโกโก้
นี่อัน
เป็นหุ้ย
เอ้ยตอนนี้จังหวะนี้น้องมะลิกำลัง
ซดน้ำ
โกโก้โก
แซ่บพี่น้องบ่
อืม
หันแซ่บพี่น้องกันยกมือเยี่ยม
ช่วงถึงแล้วก็เที่ยงนะ
โอ้ย
น้องต้มไก่เสือเบอร์มอนพุ่นนะอู้อย่างคักเลย กำลังจะเปื่อยแล้วล่ะครับพี่น้อง รอเพิ่นหลานน้อยมารีกินข้าวอิ่มซะก่อน เอาต้มไว้นี่ละ
เอากินเลยกินพร้อมกันได้พอ
ทางเปื่อยสะเปื่อยแล้วครับพี่น้องเพิ่นอู้เป็นตาแซ่บขนาด
หอมห่วยๆครับผมโอ้ยหอมใบม่อนแบบ
ฮะแซ่บๆเดี๋ยวนะครับพี่น้อง เสิร์ฟเบอร์มะกรูดรอบสองกันเด้อพี่น้อง
เอา
เสิร์ฟไปรอบนึงแล้วตอนโคบานนี้เอาความหอมล่าสุด แล้วก็ละผงเลยได้ครับบานนี้ นี่เบอร์ไหม อ่าเด้อพี่น้องไอ้บ้านนี่ต้มไก่ซื้อ อันเบอร์หมอนอื้อล้นแสะแล้วลูกเอ้ย ล้นอยู่กับโตกนี่แหละเนาะ
พอดี
อืมหอม หอมใบม่อนหวย
พอดีล้นเนาะ นั่นน่ะ
เปล่าเป้งเหรอ
ๆมาเด้อครับมาเด้อครับพี่น้องนี่ครับต้มไก่ แซ่บๆครับผม
วุ่นวาย
อ่ะยายเหียนยาวเยอะ
เอาเอาอยู่บ่ซ้อนเนี่ย
เหนียว
เอา
มันมีแม่นแนวของคอยนี่มันต้องแบบนี้
เอายายกับข้าว
อืมอืม
มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
ไม่
เอา
มากินต้มไก่เสือเบอร์มอน
คนนึงตาเธอกระเยี่ยมเลย
สุดยอดเลยได้หลานก็ได้
เออสิมเบิ่งน้ำก่อนดอก
อืม
สุดยอดพี่น้องบอกตา
อร่อยมากเลย
อืมได้การเลย
ตาแซ่บบ่
อืมสุดยอด
เอาสุดยอด
แซ่บ
อืมนั่น
กินก่อนค่ะแล้วค่อยขอบคุณ
งั้น
แก้วคือมีจ้ำแก้ว
ตอนไก่กับเจียวมะกอกนะ
จ้าเดี๋ยวจำถ่ายตาจำก่อนนะคะ ตามคิวตามคิว
โอ้แก้วเราก็แจกกันไป
อืม มะกอกแซ่บไหมวะ
อืม
ได้การพี่น้องแซ่บ
นะการพี่น้องแซ่บ เยี่ยมไหมทำเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอดพี่น้อง เออเอาสองนิ้วเลย ยังค่ะยังไม่ได้บายบายนะจ๊ะ อร่อยไหมซดน้ำ เอาเดี๋ยวเอาหนัง ใบม่อนบ่
อืม นี่สุดยอดพี่น้อง
คนเบิ่งตาเห็น
อืมคือแซ่บแต่เบิดหมอนนะ
เปื่อยแล้วบ่ เปื่อยพอดีบ่
พอดีเลยยาย
โอ้ไก่มันดีเนาะ
ไก่ไก่มาจากทางไหนครับเนี่ยครับ
ไก่มาตลาดเรา
นี่ไงคำข้าวหนูกินเองด้วยสันเอ้า
นี่ลาบขมแต่เมื่อเที่ยงเนี่ย
ขมขมผักขมเนี่ย
สูตรสูตรนี่ยังครับพ่อครับ
สูตรขม
อืม
บ่มีแนวอื่นเลย
ขมอย่างเดียว
เพิ่นเฮ็ดกินผู้เดียวแข็งๆได้ใส่น้ำปลาอีกเด้อนั่นพอใส่กินน้ำบ่ได้
เอ๊ะ เอ๊ะข้าวสอบข้อเสริมมาเลย อืม
อืม
ความเค็มห้าวบอก
อืม
อืม เที่ยนั่นน่ะใส่หมดเลยบ่
เออกับแกล้มปีใหม่ต้มไก่
หมดเลยนะ ลองเพสอนนุ่งเสือเบิด
แม่จะกินตูดไก่ จะได้จมเก่งๆ
จะได้ขายของเก่งๆ เอา สมัครน้ำจ้ะ
กัดแขวกับของบ่ลูก
ยำยำลิ้นใหม่ละเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ด้วยกันนะ
แซ่บบ่แซ่บจนยำลิ้นเจ้าของพี่น้อง
<laughs> นี่ครับ ตุ่มกินกับ
ประจำมาเลยนะ
ใบม่อนครับผม
ดูพระจันทร์เต็มดวง
จะมีความนัวๆจังเลย
จันทร์เต็มดวงสดใสมาก มันก็จะเป็นวงกลม
โอ้วิวดีครับนี่ครับ
ถ้าไม่เต็มดวงก็จะเป็น
ถ้าฝนกับดวงจันทร์
กลมกล่อมบ่
เป็นยิ้ม
อืม
อือหือ อืม
ต้นน้ำเขาก็ตายเป็น
อาบน้ำไหม
โบ้รายการไว้หย่อนหมอน ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับมื้อนี้ต้มไก่เสือเบอร์มอนโอ้แนวนี้เลยครับพี่น้องแซ่บขอบคุณครับผม
เอามาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอามาดิขอบคุณจ้า
ปวดตรงจุบของ
สมหลายคน
จุ๊บจุ๊บบ่
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เอา
อุ้ย <laughs> ยัง